เงื่อนไขของการหมั้นมีอะไรบ้าง ในการที่ชายและหญิงจะทำการหมั้นกันนั้น กฎหมายกำหนดเงื่อนไขของการหมั้นไว้ 2 ประการคือ 1. อายุของคู่หมั้น 2. ความยินยอมของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง ชายและหญิงคู่หมั้นคู่หมั้นต้องมีอายุอย่างต่ำ 17 ปีบริบูรณ์ การที่ชายจะทำการหมั้นหญิงนั้น กฎหมายกำหนดอายุของคู่หมั้นไว้ว่าชายและหญิงต้องมีอายุอย่างต่ำ 17 ปีบริบูรณ์ อายุที่กำหนดตามมาตรา 1435 นี้เป็นเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้ การหมั้นที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขนี้จึงเป็นโมฆะ เหตุที่กฎหมายกำหนดอายุขั้นต่ำของชายและหญิงที่จะเป็นคู่หมั้นกันไว้ ก็เพราะการหมั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัวของชายและหญิง เมื่อจะทำสัญญาหมั้นกัน จึงควรให้ชายและหญิงที่จะเป็นคู่หมั้นอยู่ในวัยที่รู้เรื่องการหมั้นได้ตามสมควร กฎหมายถือว่าชายและหญิงที่มีอายุต่ำกว่า 17 ปีบริบูรณ์ยังไม่เจริญเติบโตทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพียงพอที่จะทำการหมั้นหรือการสมรส จึงทำการหมั้นไม่ได้ แม้บิดามารดาหรือผู้ปกครองจะให้ความยินยอมก็ตาม การหมั้นที่ชายและหญิงอายุยังไม่ครบ 17 ปีบริบูรณ์อันเป็นโมฆะตามมาตรา 1435 วรรค 2 นี้ แม้ต่อมาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 172 ซึ่งบัญญัติว่าโมฆกรรมนั้นไม่อาจให้สัตยาบันแก่กันได้ เพราะฉะนั้นหากจะให้การหมั้นสมบูรณ์ ก็ต้องมาทำการหมั้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ชายและหญิงที่มีอายุต่ำกว่า 17 ปีบริบูรณ์จะขออนุญาตศาลทำการหมั้นไม่ได้ เพราะไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้ ผิดกับการสมรส ซึ่งหากมีเหตุอันสมควรกฎหมายมาตรา 1448 ให้อำนาจศาลที่จะอนุญาตให้ชายหรือหญิงที่อายุต่ำกว่า 17 ปีบริบูรณ์ทำการสมรสได้ ในกรณีที่ชายหรือหญิงซึ่งอายุต่ำกว่า 17 ปีบริบูรณ์ทำการสมรสโดยได้รับอนุญาตจากศาล หากต่อมาขาดจากการสมรสเดิมและประสงค์จะทำการหมั้นใหม่ ในขณะที่ตนอายุยังไม่ครบ 17 ปีบริบูรณ์ก็ไม่อาจจะกระทำได้ เพราะขัดต่อมาตรา 1435 ที่บัญญัติไว้โดยเด็ดขาดว่า ชายและหญิงต้องอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์แล้วทั้งสองคน จึงจะทำการหมั้นได้ หากฝ่าฝืนทำการหมั้นกัน การหมั้นนี้เป็นโมฆะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ยินดีให้คำปรึกษากฎหมายติดต่อทนายลีนนท์ พงษ์ศิริสุวรรณ โทรเลย 085-960-4258 โทรเลย 085-960-4258 เงื่อนไขของการหมั้นมีอะไรบ้าง ในการที่ชายและหญิงจะทำการหมั้นกันนั้น กฎหมายกำหนดเงื่อนไข